ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Assana Khaoyai นี่มีริมน้ำด้วยนะเดี๋ยวก็มีคาเฟ่โซนตรงนั้นด้วยเขาใหญ่นะคะที่แนะนำเลยที่มันติด ริมน้ำที่นี่ก็มีเหมือนกันนี่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ 7T Travel วันนี้นะคะ คุณอยู่ในช่วงแคมป์เปลืองยิ่งไปยิ่งเปลืองบรรยากาศ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Assana Khaoyai นี่บรรยากาศดีมากอยู่แบบมีริมน้ำด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ดูกัน แล้วก็มีคาเฟ่โซนตรงนั้นด้วย คือวันนี้เนี่ยคนมาคาเฟ่เยอะมากดูรถสิทุกคนเยอะจริง ๆ ก็วันนี้นะคะเรามาช่วงมรสุมนิดนึงนะคือโดนฝนไปสักแป๊บนึงแล้ว มันก็แบบมาหยุดๆอะฝนอะนี่ วันนี้เรามาสองหลังนี่หลังที่หนึ่งกับหลังที่สองแล้วก็มีกาง tarp กันด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหลังนะคะ แล้วก็เรามีเพื่อนด้วยวันนี้แล้วก็นี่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 มีเพื่อนตัวน้อยสองตัวด้วย นี่วิ่งกันสนุกสนานเชียว ที่นี่นะคะเขาก็มี การพายเรือคายักแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นไกด์นำทางชมท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นหัวละ 300 บาทนะคะ การท่องเที่ยว 1ทริปก็คือชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็คือไปแล้วก็กลับมาตรงนี้ที่เดิม แต่ถ้าส่วนใครที่มากางเต็นท์นะคะ ก็จะคิดหัวละ 3 บาทในเอ้ยหัวละ 300 บาทในการเล่นพายเรือคายักนะคะ ที่นี่ก็เป็นเขาใหญ่นะคะที่แนะนำเลยที่มันติด ริมน้ำคือหลายๆคนชอบหาที่กางเต็นท์ริมน้ำกันใช่ไหมส่วนมากมันก็จะไป โซนแถวอำเภอชะอมจังหวัดสระบุรีนะคะ ที่นี่ก็มีเหมือนกันนี่ คือมันมีหลายฝั่งนะคะตอนนี้เราอยู่ฝั่งปกติแต่ถ้าไปฝั่งคาเฟ่เนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำตกด้วยนะลองไปดูใน YouTube ในรีวิวได้มีคนรีวิวอยู่เหมือนกันตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำตกนะ อยู่ฝั่งโน้นแต่ว่าไม่ได้แรงมากนะคะ นี่ก็เป็นเรือคายักนะคะที่เขาให้เราเช่าเนาะ นี่ แต่วันนี้เราอาจจะไม่ลงเพราะว่าอากาศเย็นพอสมควรแล้วก็ฝนเนี่ย ตกๆหยุดๆอากาศเย็น พรุ่งนี้อาจจะเจอหมอกก็ได้นะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกฝั่งทางนี้เรานะคะ นี่เต็นท์ DOD สวยมาก จุดต่อปลั๊กไฟนะคะก็พอเพียง มากเลยนี่เยอะนะ มีหลาย หลังคาเรือนมากนี่ดูสิ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นแล้วก็ นู่นตรงนู้นอีก4หลังคา ไปดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ใกล้มากนะคะสำหรับ ที่กางเต็นท์จุดต่อไฟห้องน้ำแล้วก็จุดล้างจาน ห้องน้ำหญิงนะคะ เดี๋ยวเราเก็บรองเท้ากันก่อน นี่ หลายห้องเลยนะ ด้านซ้ายนะคะจะเป็นห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ที่เก็บของ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นห้องสุขานะคะ มีที่วางของแล้วก็ชักโครก นี่สะอาดสะอ้านนะคะมีเจ้าที่คอยดูแลอยู่ตลอด มาดูจุดล้างจานนะคะก็คือจะอยู่ข้างห้องน้ำชายนี่ห้องน้ำชายก็สะอาดสะอ้านเหมือนกัน นี่นะคะเขาก็มีสกอตไบรท์แล้วก็มีน้ำยาล้างจานให้ด้วย2ที่นะคะที่ที่1แล้วก็ ที่2ตรงนี้ มีกำลังมีสมาชิกเพิ่มตอนนี้ ถังขยะอยู่ตรงนี้ สถานที่เขากว้างขวางมากๆนะคะแล้วก็เป็นถนนเดินรถทางเดียว อารมณ์เหมือนเราอยู่ฟาร์มอยู่เลยตอนนี้ <laughs> มีรถไถ มีคนสวนดูแล ฝนเพิ่งหยุดไปนะคะมันฝนตกๆหยุดๆอ่ะ แต่ก็กำลังดีไม่ได้ว่าถาโถมมามากเท่าไหร่นะคะดูบรรยากาศเลยค่ะทุกคน ที่นี่นะคะชื่อว่า Assana Khaoyai นะคะ เลี้ยวมาทางสภ.หมูสี ก็ถือว่าอยู่ในตัวเขาใหญ่ได้เลย เป็นยังไงบรรยากาศดีไหมล่ะ ถ้าใครตามหาจุดกางเต็นท์ริมแม่น้ำเนี่ยก็จะแนะนำที่นี่เป็นที่แรกเลยนะคะทุกคน ข้างหลังก็เป็นวิวภูเขา อยากลุ้นตอนเช้าจังเลยอะว่าจะมีหมอกหรือเปล่า บรรยากาศดี ตอนแรกคิดว่าคืนนี้จะไม่มีเพื่อนนะเนี่ย แต่ตอนนี้ก็ เริ่มอุ่นใจขึ้นมาแล้วว่ามีเพื่อนมากางอยู่ นี่เต็นท์เรานะคะ ข้างหน้าก็เป็นริมน้ำเลย นี่น้ำตก น้ำไหล เดี๋ยวเราจะพาไปดูคาเฟ่นะคะทุกคน ต้องขับรถไปหน่อยนะ เพราะว่าระยะทางมันไกลเหลือเกิน ไม่มีจักรยานหรือว่าสกูตเตอร์หน่อย เรามาถึงคาเฟ่กันแล้วนะคะ นี่ที่จอดรถกว้างขวางเหมือนเดิม บอกแล้วว่าที่นี่เขากว้างขวางมากเลยนะ ข้างๆกันเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่มีแยกคนพิการแล้วก็ ผู้ชรา นี่ห้องน้ำหญิงนะคะ ก็ห้องน้ำชาย นี่ก็เป็นอัสนาคาเฟ่นะคะ นี่ทางเข้าสวยงาม ดูสิ โอ้ สุดยอด ไปดูข้างในกันดีกว่า นี่นะคะ บรรยากาศข้างใน ถัดมาข้างๆนะคะ เขาก็จะมีนี่เลย เล็กๆน้อยๆ นั่งชมบรรยากาศ โห สวยมากอะ ได้ยินเสียงน้ำตก นิดๆหน่อยๆ โห สวยงาม ดู โอ้ ใครจะมาแนะนำเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็มีจุดกางเต็นท์นะ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะได้ยินเขาพูดอยู่ว่าจุดกางเต็นท์อ่ะมันมี เป็นวิวภูเขากับวิวแบบริมน้ำตกเลย โหน้ำตกแรงอยู่นะเนี่ย โอ้เยอะเลย นี่ ที่นี่ก็บรรยากาศดีมากๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้ว คนกลับหมดแล้ว โอ้โห ไม่มีรถสักคันเลย ดูสิ ก็แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครจะมาวันธรรมดานะ เสาร์อาทิตย์คิดว่ายังไงก็เต็มอยู่ดี
มันมีเป็นถ้วยที่เป็นถ้วยเลยก็มีนะเอาไหม ถ้วยแบบไม่ใช่ถ้วยกระดาษอ่ะ ไม่ถ้วยแบบใช้อ่ะ ถ้าหลุมนอก อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ใหญ่เหมือนหัวสไลด์อ่ะ
สันนอกอ่ะจริงๆถ้าไม่หมักก็คือจะแข็ง
แต่ แขนคอ แขน ไออันที่มันสีขาวๆแหละ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ วันนี้เราก็มาคาเฟ่กันแต่เช้าเลย เพราะว่า มีคน ต้องการกาแฟนะคะ โอ้บรรยากาศคาเฟ่นี้ดีมากๆ คนก็คือยังไม่มีคนเพราะมันเช้าจริงๆ 8 โมง นี่ก็คือมาชุดนอนกันเลยจ้า นี่ ธรรมชาติสุดๆนะคะ เสียงทั้งเสียงสัตว์แล้วก็เสียงน้ำตก พนักงานยังทำความสะอาดกันอยู่เลยนะคะ นี่นะคะคาเฟ่ก็จะมีน้ำตกไหลผ่านด้วย โอ้โหเสียงดังนิดหน่อยนะ นี่เขาก็ทำทางให้เราเดินได้ แล้วก็ นี่ตรงนี้ก็นั่งกินได้นะคะ นั่งกินได้ นี่โต๊ะเพียบเลย ถ้าใครจะมา โต๊ะเขารองรับเยอะมากนะคะ นี่ น้ำไหลแรงนะคะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นเส้นลำตะคองหรือเปล่า ธรรมชาติสุดๆ ที่นี่ก็ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยนะคะเนี่ยดูสิ น่าจะร่มรื่นมากแล้วเนี่ย ใหญ่มาก วิวตรงนี้ก็สวย ก็ตอนนี้นะคะเริ่มทำการเก็บเต็นท์กันแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอ มันแห้งแล้วเราจะเก็บกลับบ้านกันนะคะไปดูบรรยากาศน้ำตกกันนี่ อยู่ใกล้เต็นท์มากๆนี่เต็นท์แล้วนี่ น้ำตก นี่ค่ะใกล้น้ำตกมากๆกับหน้าเต็นท์เรา ได้ลงไปเล่นมาละโอ้โหน้ำเย็นดีมากๆเลย สำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากติดตาม 7T Travel กันด้วยนะคะสำหรับนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
อันนี้เขาผ่อนน้ำกี่วัน แล้วก็ใส่